กายทุกข์แต่จิตไม่ทุกข์ กายกระสับกระส่าย แต่จิตไม่กระสับกระส่าย องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า สอน คหบดีคนหนึ่ง ที่มากราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่า พระพุทธเจ้าข้า ข้าพระองค์นี้แก่ ชราง่อมแก่ชรา ร่างกายนี้ มีแต่ทุกข์มีแต่โทษ แต่ละวันแต่ละวันที่จะผ่านไปเลยโอ้ยทุกข์เหลือเกินนั่งก็ทุกข์ยืนก็ทุกข์เดินก็ทุกข์นอนก็ทุกข์หูก็ดวกตาก็บอด หูก็ฝ้าตาก็ฟาง หลังก็ ขดเจ็บปวดขาแข้งขาก็เจ็บปวด ผมก็หงอกฟันก็ปวด มันทุรนทุรายไปหมดเลยกระสับกระส่ายทุรนทุรายไปหมดเลย ไม่ได้อยู่เป็นสุขเลยนอนก็ไม่มีความสุขก็เจ็บคือเก่านั่งก็เจ็บเดินก็เจ็บยืนก็เจ็บ ยืนเดินนั่งนอนมีแต่ทุกข์พระพุทธเจ้าขาไม่มีความสุขเลยกระสับกระส่ายอยู่ตลอดเวลากายนี้เด้อ มีธรรมอะไรบ้างไหมหนอที่จะทำให้ข้าพระพุทธเจ้านี่ พอจะระลึกถึงนะได้บรรเทาบ้างเพราะการที่จะมาหาพระก็มายากเหลือเกินการที่จะเห็นพระภิกษุ ที่จะได้ฟัง บ่อยๆมันก็ยากเหลือเกินเพราะจับหลักได้อันหนึ่งแล้วจะเอาไปปฏิบัติ จนกว่าจะตาย องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าก็บอกถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วอุบาสก ข้าบดีข้าบดีถูกต้องแล้วกายนี้เป็นอย่างนั้นแหละกายนี้เป็นอย่างนั้นแหละ นี่ล่ะ ใครเห็นว่าร่างกายนี้อยู่เป็นสุขแม้เพียงหนึ่งวินาทีจะมีอะไรนอกจากความโง่ เพราะร่างกายนี้มันทุกข์ตลอดยืนทุกข์เดินทุกข์นั่งทุกข์นอนทุกข์ ไม่ร้อนมันก็หนาวไม่หนาวก็หิวไม่หิวก็กระหายไม่ปวดอุจจาระก็ปวดปัสสาวะไม่ปวดหัวมันก็ปวดท้องไม่ปวดท้องมันก็ปวดแข้งปวดขาไม่ปวดแข้งปวดขาก็ปวดหลังปวดเอว มันมึนก็เมื่อยไม่เหนื่อยก็เพลียไม่คันไม่งั้นก็คันคันคลายคลายมีไหมวินาทีไหนที่มันไม่ทุกข์นะ ถ้าใครเห็นว่ามันไม่ทุกข์แสดงมันจะมีอะไรนอกจากความโง่ นี่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตัดไว้อย่างดีนะ สอนไว้อย่างดี ถูกต้องแล้วมันกระสับกระส่ายแน่นอนที่สุด กายได้กระสับกระส่ายแต่จิต อย่ากระสับกระส่ายตามมันไป กายได้ทุรนทุรายจิตอย่าทุรนทุรายตามมัน มันเป็นธรรมชาติของกาย ธรรมชาติของจิตคือรู้เท่าทันรู้ว่ามันเป็นทำหน้าที่รู้เท่านั้น เป็นท่านผู้ชมว่ามันเป็นไม่ได้บอกให้ไปเป็นกับมัน เมื่อกายนี้กระสับกระส่ายกระวนกระวายจิตอย่ากระสับกระส่ายอย่ากระวนกระวาย ปล่อยให้กายมันเป็นตามธรรมชาติของมัน ไม่ได้บอกว่าให้ทำให้มันหาย หายากินสิก็ไม่ได้บอก ถูกต้องแล้วมันเป็น ถ้ามันไม่เป็นถ้าว่าใครว่ามันไม่เป็นคือคนโง่พระพุทธเจ้าว่าถูกต้องถ้ามันเป็น มันเป็นอย่างนั้นเลยเป็นธรรมดาของมัน แต่จิตอยากกระสับกระส่ายตามมันไป กายกระสับกระส่ายแต่จิตไม่กระสับกระส่ายแค่นี้ที่สอนนั้น เพราะทุกข์มันมีอยู่ตลอดเวลาใครคิดว่ามันไม่ทุกข์เป็นไปไม่ได้มันทุกข์ตลอด ถึงมันทุกข์แต่จิตเราไม่ทุกข์ ถึงกายที่จะทุกข์แต่จิตไม่ทุกข์ เนี่ยทำจิตให้มันไม่ทุกข์แค่นั้น ทุกข์กับมันทำไมทุกข์ได้มันหายไหม กายนี่เมื่อเจ็บมันปวดมันทุกข์ถ้าจิตมันทุกข์กับมันแล้วมันหายไหมมันก็ไม่หายก็เท่าเดิม เดี๋ยวเสือกไปทุกข์กับมันทำไมก็สู้ทุกข์ไปสิเห็นไหมล่ะ นี่แหละเรื่องของวิปัสสนาเป็นอย่างนี้เราเข้าใจความจริงของมันแล้วก็วางกายวางเวทนาทางกายไป กายก็วางมันลงไม่มีอะไรเวทนาทางกายก็วางมันลงมันก็เหลือแต่จิต นี่สอนกันอยู่อย่างนี้ทุกวันทุกเวลาเลยเป็นปัจจุบันวินาทีนี้ ไม่ได้สอนให้มโนนะ คนมันมีแต่จะมโนเอามโนเอามโนเอาไม่ได้มันเป็นความจริงที่ปรากฏ ธรรมะเป็นความจริงที่ปรากฏเฉพาะหน้า ต้องเห็นเฉพาะหน้า เท่านั้น สอนทุกวันและสอนแบบเก่าดิให้มันซ้ำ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  และมันเคยทำได้บ้างไหมนี่นะ สอนแต่เก่าที่ไม่ได้จำไม่ได้แล้วก็ทำไม่ทำทำก็ยังไม่ได้สักทีทำไมเหลือแค่นี้ มันยากอะไรนักหนาเลย สอนให้ทำไม่ได้สอนให้จำเฉยๆได้ดิให้ฟังให้มันม่วนบ่แม่นแน่นอนได้ดิ ที่สอนนี่ไม่ได้สอนว่าฟังให้มันม่วน ได้จำเอาพอได้ไปขี้คุยบ่แม่นจักสั้นได้เดี๋ยวนี้ สอนให้ทำให้มันเป็นให้ได้มันเกิดในจิตให้ได้ มันถึงจะไม่ทุกข์ เห็นไหม